ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันเสาร์ที่ 23 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง การหลั่งไหลของคำพูด ในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันยิ่งใหญ่นั้น พระเยซูทรงยืนขึ้นและทรงประกาศว่า ถ้าใครกระหายให้คนนั้นมาหาเรา และให้คนที่วางใจในเราดื่ม ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น ยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 37 ถึง 38 ให้เราทบทวนสิ่งที่เราเพิ่งอ่านไป พระเยซูตรัสว่า ถ้าคุณเชื่อในเราตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากท้องของคุณ วงเล็บ จากส่วนลึกสุดของคุณ เมื่อพระองค์ตรัสถึงแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิต นั่นหมายถึงอะไร น้ำดำรงชีวิตเหล่านี้คืออะไร นั่นคือคำพูด แม่น้ำแห่งคำพูดที่มีชีวิต หลายคนคิดว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิต หมายถึงการหลั่งไหลของพระวิญญาณจากเรา ไม่ใช่ จริงๆ แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นถ้อยคำแห่งชีวิต พระวิญญาณถูกส่งผ่านทางคำพูด เพราะว่าคำพูดคือวิญญาณ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 63 ว่า พระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิต เนื้อหนังนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านเป็นวิญญาณและเป็นชีวิต เราเทวิญญาณออกมาเมื่อเราเทคำพูดออกมา ดังนั้นเมื่อคุณนำพระคำของพระเจ้าจากภายในวิญญาณของคุณและพูดออกไป เมื่อคุณเผยพระวจนะ คุณกำลังเทแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตออกมา นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าว และถ้าเราปฏิบัติตามพระคำ เราก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ถูกต้องเสมอ จงศึกษาพันธสัญญาใหม่ คุณจะพบว่าเมื่อใดก็ตามที่อัครทูตเป็นไปด้วยพระวิญญาณ ก็ส่งผลให้คำพูดหลั่งไหลออกมา นั่นคือพวกเขาพูดพระคำของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ กิจการบทที่ 4 ข้อที่ 31 ถึง 2 พระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเติบโตและทวีคูณ กิจการบทที่ 6 ข้อที่ 7 กิจการบทที่ 12 ข้อที่ 24 การเต็มไปด้วยพระวิญญาณส่งผลทำให้คำพูดหลั่งไหลออกมาเสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณต้องให้ความสำคัญกับคำพูด จงทำให้ตัวเองเต็มไปด้วยพระวิญญาณบ่อยๆ ตามที่เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 18 ถึง 21 กล่าวไว้ และเทคำพูดออกมา นั่นคือน้ำพุของน้ำที่ดำรงชีวิต คำพูดเหล่านั้นจะทำให้โลกเชื่อง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ และมอบชีวิตให้แก่ทุกสิ่งในและรอบตัวคุณ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ปลดปล่อยพลังบวก ผ่านทางคำพูดของข้าพระองค์ เพราะว่าคำพูดไม่มีขีดจำกัด และเป็นนิรันดร์ ข้าพระองค์พูดชีวิตให้แก่ทุกสิ่ง ที่เกี่ยวข้องกับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ป่าวประกาศว่า ข้าพระองค์เข้มแข็ง มีพลัง และกล้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐ มีวิญญาณจิตจำนวนมากเข้ามาในอาณาจักร ข้าพระองค์ป่าวประกาศ ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ เหนือครอบครัว การงาน พันธกิจ และการเงิน ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์กล่าวยืนยัน พระคำของพระเจ้าในทุกสถานการณ์ และพูดแต่ชีวิตเท่านั้น ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์